ตึ๊บอ้าวสวยโอ้โห5เท่าไปดิ5เท่าไปดิโอ้โหดอกนี้ 7,500 ครับ 7,500 ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห อย่างนี้สิ อิ่ม ยังไม่อิ่ม <laughs> ยังไม่อิ่มนะโอ้โหมันสะใจมันบวกแบบนี้มันสะใจ มาตัดแดงไปเลย อย่ามาแหลมน้ำเงินไม้นี้เด้อ พอฉันทุบแล้วจะมาแหลมแล้วก็ทุบมือแตก ปึ้งจ้านิ่งละไพ่นิ่งละนิ่งเตะเอ้า นิ่งกี่โมงโอ้โหแล้วดูไม่ได้ลงคู่ด้วย อ่ะย้ำไปดิตัดมาไม้เนี้ย ย้ำโอ้ยเพิ่มมาถ้าย้ำแค่นี้มันไม่ได้ไอ้ที่เมื่อกี้ที่เสียไปเนาะอ่ะไม่เป็นไรรอดูไปก่อนเนาะเผื่อมันไหลยาวเนาะ เผื่อมันไหลยาวแต่มันแดงนะมันต้องตัดจ้าตัดแดงจ้าขอคูณด้วยเด้อ ปึ้งอ้าวคูณ คูณ อุ้ยคูณ6คูณ เอ้ยเอ้ยสวยหูยจุกจุก 8,700 จ้ะน้องๆ